การประกวดการอ่านทำนองเสนาะ เด็กหญิงธนพร แกล้วกล้า โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น บทอาขยานบทหลัก บทเสภาสามัคคีเสวก ตอนวิศวกรรมมา อันชาติใดไร้สันติสุขสงบ ต้องมัวรบรานร้อนหาผ่อนไม่ ณชาตินั้นนรชนไม่สนใจ ในกิจศิลปะวิไล ละวาดงาม แต่ชาติใด รุ่งเรืองเมืองสงบ ว่างการรบอริพล อันล้นหลาม ย่อมจำนงศิลปะสง่างาม เพื่ออารามเรืองระยับ ประดับประดา อันชาติใดไร้ช่าง ชำนาญศิลป์ เหมือนนารินไร้โฉมบรรโลมสง่า ใครใครเห็น ไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพากันเย้ย ให้อับอาย ศิลปกรรมนำใจ ให้สร้างโศก ช่วยบรรเทาทุกข์ในโลกให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจ ให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอยสุขสราน แม้ผู้ใด ไม่นิยมชมสิ่งงาม เมื่อถึงยามเศร้าอุรา น่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับ ดับรำคาญ โอสถใด จะสมาน ซึ่งดวงใจ เพราะการช่างนี้สำคัญอันวิเศษ ทุกประเทศนานาทั้งน้อยใหญ่ จึงยกย่องศิลปการนั้นทั่วไป ศรีวิไลวิลาสดีเป็นศรีเมือง บทอาขยานบทเลือกบุพการี ใครแทนพ่อแม่ได้ ไปมิ่งเลยท่าน คือคู่จันทร์สุริสิงห์สว่างลา สิ้นท่านทั่วปัทภีมืดมน มองมิ่งควันซ่อนหน้า นิ่งน้ำตาไหล พ่อแม่เสมอพระเจ้า บนสวรรค์ ลูกนิ่งน้อมมิ่งควัน กราบไหว้ น้ำตาต่างรสสุขัน อบรำ หอมรือ หอมข้าน้ำใจใส ท่านให้หมดเสมอ ถึงตายเกิดใหม่ซ้ำ ชะไหนสนอง คุณพ่อแม่ทั้งสอง สั่งฟ้า น้ำนมที่ลูกร้องดูดดื่ม หวานใหม่ในชาติหน้า กีฬาหรือสลาย รอยเท้าพ่อแม่ได้ เหยียบลงได้แล เพียงแค่ฝุ่นธุลีผง ข้าไร กราบรอยท่านมิ่งมงคลคู่ ใจนา กายสิทธิ์ใส่กล้าวไว้ เพื่อให้ขวัญคลัง ขอบคุณค่ะ